ตั้งแต่มาแล้วก็ไม่เคยได้กลับอีกต่อไปเลย ก็เสียชีวิตที่นี่เลย 那个这里就是那个那两位
对，这一边一位，对面还有一位，
ที่นี่
这边是摄摩腾大师，对面是竺法兰大师。
这个就是大师的
哎，摄摩腾，哎，对，坟，对，
坟。อ๋อ
知道了吗？你还知道坟呢。
อันนี้นะครับเป็นจริงๆไม่ยังไม่ใช่สถานที่ที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุแต่เก็บเป็นอันนี้คือเอาง่ายๆคือเป็นสุสานของพระ
ของพระสองรูป
จีนสองรูปนั้น
ที่เผยแผ่
คืออันนี้ องค์หนึ่ง แล้วก็มีทางนู้นอีกองค์หนึ่งครับ ดังนั้นเขาจึงบอกว่า อันนี้ครับสถูปเนี่ยกับอีกอันหนึ่งคือเป็นจุดกำเนิดของศาสนาพุทธเลยก็คือเป็นพระสองรูปจากอินเดียที่มาเผยแพร่ที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะคะจริงๆแล้วที่สำคัญค่ะอาจารย์ คือพระคัมภีร์ที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ เป็นพระคัมภีร์แรก ของ
那个佛经嘛。
ประเทศจีนที่นำมาโดยพระสองรูปเนี่ย พระสองรูปเนี้ยนำพระคัมภีร์มาแล้วก็เผยแผ่ศาสนาพุทธนะคะที่นี่